ครับทุกอย่างพร้อมครับ เสียงปรบมือ
พระเจ้าทองทิศคู่ถิ่น แหล่งทำกินหนองเล็งทราย มากมายสวนลิ้นจี่ รสดีมะพร้าวเผา
ขอเสียงปรบมือให้กับฟุตบอลคู่ชิงชนะเลิศแม่ใจครับประจำปี 2565 ครั้งที่ 40 ระหว่างทีม อนุบาลแม่ใจบ้านสีถ้อยพบกับทีมโรงเรียนบ้านเหล่า กรรมการผู้ตัดสินครับคุณครูกฤษณะเมืองมา และกรรมการอีกท่านครับครูเกียรติครูธรรม ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับนักกีฬาสัมผัสมือครับโอ้โหเป็นคู่ชิงที่สมศักดิ์ศรีมากครับเสื้อเหลืองนี่ต้นฉบับคือบ้านเหล่าซิตี้ มาครับวันนี้มามืดจริงๆครับมืด มาแบบมืดฟ้ามัวฝนครับมาได้ยังไงครับอนุบาลแม่ใจบ้านสีถ้อยครับ นานทีเขาจะเป็นนักวิ่งครับส่วนใหญ่ครับเป็นกีฬานะครับสีถ้อยต้องยกให้การวิ่งครับแต่ปีนี้ไม่น้อยหน้าครับพัฒนาขึ้นเยอะครับมาเป็นฟุตบอลนะครับ ในรอบชิงชนะเลิศเจอแชมป์เก่าครับปีที่แล้วพอนารานี่อยู่บ้านเหล่าเก่าครับตอนนี้ท่าน ได้ย้ายครับไม่โดนไล่ครับท่านย้ายเองครับ <laughs> ไปอยู่ในบ้านแม่ใจบ้านสีถ้อยครับไปอยู่โรงเรียนที่ใหญ่ขึ้นนะครับ โอ้โหนะครับเดี๋ยว 20 นาทีจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเสมอครับยิงจุดโทษทันทีครับ วอลเลย์บอลครับคู่ชิงชนะเลิศเหมือนกันครับโรงเรียนบ้านแม่ใจครับเจ้าภาพพบกับโรงเรียนบ้านไร่อ้อยครับ นะครับคุณครูฟุกครับกับคุณครูพรพิชิตเป็นกรรมการผู้ตัดสินนะครับ อีก 20 นาทีครับเดี๋ยวมารับชมครับในการเสี่ยงดูแล้วสีถ้อยอยู่ทางทิศเหนือครับอยู่บ้านเราครับอยู่ทางทิศใต้ครับ ถ้าพูดถึงก็อยู่ข้างในนิดหนึ่งบ้านเหล่าซิตี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมอบไมค์ให้สำหรับผู้ภาคกิติมศักดิ์ครับคุณครูยาครับจากดงอินตาท่านบอกว่าท่านจะเกษียณที่นี่แล้วไม่ไปไหนนะครับ ใช่ไหม
ครับผมขอบคุณสำหรับ
ครับตอนนี้เราก็มาดู
ครูต๋องนะครับ
กูชิงนะในฟุตบอลแม่ใจครับนะ
ตอนนี้นะครับรายนามผู้สนับสนุนมาอีกหนึ่ง ร้านนะครับ
เป็น
ผู้จัดการร้านโต๊ะกิ๊กเกียวนะครับ
ฟุตบอลละอ่อนนักเรียนระดับประถมนะระหว่าง
อีก หนึ่งซองนะครับ
อนุบาลแม่ใจหรือบ้านสีถ้อยนะพบกับอันบ้านเราครับเป็นกูชิงชนะเลิศ20 นาทีในครึ่งแรก เดี๋ยวมาดูกันครับว่าคลิปนี้ในครึ่งแรก
นะครับตอนนี้
กูนี่จะ
บ้านเราอาชีนะครับท่าน
ใครจะเป็นแชมป์นะ หลังจากที่ตะกี้นี่อันดับ3 ก็จะได้เป็นของโรงเรียน
เกษตรนะครับ ท่าน สนออารินนะครับได้มอบ
ชุมชน บ้านประแฝกสามัคคีครับ
เงินให้กับทีมบ้านเราอาชีนะครับ
เอาชนะโรงเรียนบ้านแม่ใจไป 1-0 ครับผม
สำหรับตอนนี้ รายนามนะครับนักกีฬาของ แชมป์เก่านะครับโรงเรียนบ้านเรานะครับวันนี้จะ ป้องกันแชมป์ได้หรือเปล่านะครับหมายเลข15นะครับเด็กชายธนพัฒน์ไครงาม หมายเลข2เด็กชายปียังกูลจันทาภูลหมายเลข13เด็กชายกรวิทย์ปัญญา หมายเลข3เด็กชายฟ้าประธานใจแล หมายเลข8เด็กชายณัฐพลป๊อกบุญเรือง หมายเลข4เด็กชายณัฐภูมิชัยคำ หมายเลข19นะครับเด็กชายพีรพัฒน์หลวงยศ หมายเลข14เด็กชายพงษ์พัฒน์ช่างล้อนะครับ แล้วก็หมายเลข10เด็กชายพงศักดิ์ แซ่ล้อช่างล้อนะครับหมายเลข11ภูมินันท์ตาวิจังนะครับหมายเลข6ณัฐวัฒน์อินพุ่ม หมายเลข7เด็กชายปริญญาใจลังกานะครับแล้วก็หมายเลข12นะครับ เด็กหญิง ทันชนกชัยเจริญและก็หมายเลข5เด็กหญิงนิณรินยาสุขใสนะครับ เอาละครับตอนนี้ตัดมาที่ในสนามนะครับเอาละครับตอนนี้ สีถ้อยนะครับ เตะมุมนะครับออกไปนะครับไม่โดนใครนะครับ บ้านเราจะได้ทุ่ม เอาละครับนาทีระทึกใจเริ่มขึ้นแล้วนะครับ สำหรับกรรมการนะครับ ครูมาร์ทและครูอั๋นนะครับ คุณครูเกิดเก็บคุยคำแล้วก็คุณครูกฤษณะเมืองมานะครับตอนนี้เป็นบ่าวเชียงใหม่ไปแล้วนะครับ เอาละครับ บ้านเราสกัดออกไปโดยกัปตันทีมนะครับหมายเลข8เอาละครับตอนนี้สังเกตนะครับ คู่นี้สูสีนะครับ บ้านเราก็มีหมายเลข5เป็นผู้หญิงนะครับไม่ใช่ผู้ชายไว้ผมยาวนะครับส่วนสีห้อยก็หมายเลข9นะครับ ไม่เป็นไอ้หนุ่มผมยาวนะครับ เป็นผู้หญิงนี่แหละครับเอาละครับลูกหมาลงนี่โป่งเสยออกหลังไปนะครับ เอาละครับตอนนี้ สีถ้อยยังบุกอยู่นะครับบ้านเรา อยู่ในแดนบ้านเรานะครับ ตอนนี้นะครับยังไม่มีใครเพลี่ยงพล้ำนะครับยังอยู่ที่0-0เอาละครับเซ็นเตอร์ฮาล์ฟของหมายเลข8ของบ้านเหล่านะครับ จะได้เตะมาจากเส้นประตูนะครับ เอาละครับว่าไงโยนมาแล้วครับ สีถ้อยยังสกัดได้นะครับหมายเลข2โอ้โหตัวใหญ่มากนะครับ สงสัยดุอัดนมนะครับ ลูกนี้สกัดออกไปนะครับบ้านเราจะได้ทุ่ม ทุ่มมาแล้วนะครับ หมายเลข15นะครับทุ่มมาแล้ว เอาแล้วทุ่มเข้ามาแล้วครับว่าไงไม่ผ่านหมายเลข7สกัดออกไป บ้านเรายังไม่ได้ทุ่มนะครับทุ่มเข้ามาเล่นนะครับ เอาละครับทุ่มเข้ามาลูกนี้หมายเลข7ก็สกัดออกไปนะครับบ้านเราทุ่มมานะครับ เอาละครับ ทุ่มมาแล้วนะครับ ยังทุ่มไปหมายเลข7อีกแล้วครับลูกนี้โอ้โห เอาละครับเหมือนเดิมนะครับ3 รอบรอบที่3ยังเหมือนเดิมนะครับเอาละครับ ไปแล้วไปแล้วลูกนี้พลาดไหมไม่เอาละครับลูกนี้มงหมายเลข ยังได้นะครับเอาละครับบ้านเราบ้านเรา เอาละครับลูกนี้สกัดออกไปก่อนนะครับ เอาละครับ ตอนนี้ บ้านเรากับสีถ้อยนะครับจะมีอัดฉีดยังไงก็กระซิบกับ พี่โฆษกได้นะครับอัดฉีดนักกีฬานะครับแต่ละทีม นะครับหรือว่าจะ สมทบทุนนะครับกีฬาในครั้งนี้ก็ ยังรับอยู่นะครับรับการบริจาคนะครับเอาละครับหมายเลข5ตวัดเข้าไปเจอลูกนี้นะครับหมายเลข7ตวัดออกมานะครับออกข้างไปหรือเปล่า ออกข้างไปนะครับบ้านเรายังจะได้ทุ่ม เอาละครับคู่นี้สูสีกันมากนะครับ แชมป์เก่า พบกับม้ามืดนะครับหมายเลข7ตวัดออกไปหมายเลข9ทันไหมลูกนี้ยังมง เอาละครับ เอาละครับหมายเลข11เอาละหมายเลข7ยังได้สีถ้อยสีถ้อยตวัดเข้าไปลูกนี้ออกหลังไปนะครับ เอาละครับเตะจากเส้นประตูมานะครับ ลูกนี้ไม่โดนใครนะครับ เอาละครับ ลูกนี้ยังแลกกันนะครับ คู่นี้ แชมป์เก่านะครับก็คือบ้านเราเสื้อสีเหลืองนะครับ พบกับม้ามืดสีถ้อยนะครับเสื้อสีนะเลือดหมูนะครับลูกนี้นะครับ ยังไม่แม่นนะครับยังจ่ายไม่แม่นนะครับ นะครับ สำหรับป้ายนะครับโรงสีแม่ใจธนโชติวัฒน์นะครับก็เป็นผู้สนับสนุนมา 10,000 บาทนะครับ ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับลูกนี้ยังมงสกัดออกไปได้นะครับสีถ้อยบ้านเรายังได้ทุ่มโดยหมายเลข19นะครับ สำหรับการแข่งขันเราจะใช้เวลาครึ่งละ20 นาทีนะครับเอาตอนนี้สีถ้อยไปเอาละครับว่าไงลูกนี้ ไม่ผ่านนะครับลูกนี้บ้านเรายังได้บอลได้บอลลูกนี้ออกไปก่อนนะครับ เอาละครับสีถ้อยจะได้ทุ่ม ให้ใครครับลูกนี้ ทุ่มไปแล้วครับเอาไปมายังไม่ผ่านผ่านไม่ผ่าน หมายเลข9หมายเลข19โยนมาลูกนี้ว่าไงเอาบังออกไปนะครับ สีถ้อยจะได้ทุ่มเข้ามานะครับ ทุ่มมาแล้วนะครับลูกนี้บ้านเรายังบงสกัดออกไป เอาละครับทุ่มมาแล้วครับสีถ้อย ผ่านไหมผ่านไหมลูกนี้บ้านเรา เอาละครับสกัดไปไม่มีลูกนี้วืดยังแต่ยังได้หมายเลข19หมายเลข13หมายเลข7ได้บอลแล้วครับว่าไงเดี๋ยวยิงไปแล้วว่าไงลูกนี้โอ้โห ได้ยิงนะครับ แต่ยังไม่ตรงกรอบนะครับออกข้างเสาประตูไปนะครับเอาละครับสัญญาณอันตรายสำหรับบ้านเรามาแล้วนะครับ ได้กด ยิงจังหวะ นี้นะครับออกข้างเสาประตูไปนะครับ เอาละครับเอาละครับเซนเตอร์อะไรมาไม่ผ่าน หมายเลข9ของสีไทยโยนไปนะครับเอาให้หมายลูกนี้ว่าไงหมายเลข11ยังได้หมายเลข9ว่าไงครับ เอาละครับตวัดมาบ้านเราหมายเลข11ผ่านไหมหมายเลข11หมายเลข11เจอหมายเลข11ลูกนี้โอ้โห นะครับเห็นไหมนะครับเด็กๆนะครับ มี ทำฟาวกันบ้างนะครับ แต่ ก็มีนะครับสปิริตนะครับขอโทษขออภัยกันนะครับ เอาละครับตอนนี้บ้านเรา จะได้เตะฟรีคิกนะครับดูสีถ้อยนะครับตอนนี้ยังบังบอลไว้นะครับ บังบอลไว้นะครับ ใช้สัญญาณนะครับผู้ตัดสินบอกว่าฟังสัญญาณนกหวีดนะครับเอาละครับให้กำแพงถอยไปนะครับ ถอยนะครับเอาให้เล่นได้นะครับหมายเลข8นะครับ เซนเตอร์ตัวสุดท้ายนะครับจะได้โยนบอลเข้าไปหรือว่าจะยิงเลยนะครับ เอาละครับมองนะครับวางแล้วโยนไปลูกนี้ว่าไงหมายเลขไม่ผ่านหมายเลข7ลูกนี้เอาละครับหมายเลข13โดนชนด้วยไหลไม่ฟาวนะครับไปแล้วครับสีน้อยหมายเลข2หมายเลข2หมายเลข19หมายเลข11ลูกนี้ว่าไงแฮนด์บอลนะครับออกครับ บ้านเรานะครับจะได้ฟรีคิกอีกครั้งหนึ่งนะครับเอาละครับ เอาละครับดูกรรมการให้สัญญาณตรงไหนนะครับเอาวางครับวาง เอาละครับยังติดนะครับ เอาละครับถอยมากำแพงแพงถอยมานะครับเอาละครับ หมายเลข8นะครับเอาละครับกรรมการให้สัญญาณหมายเลข8ว่าไงโยนมาแล้ว ผ่านไหมลูกนี้ออกหลังประตูไปนะครับไม่ตรงกรอบนะครับ โอ้ละครับเป็นลูกหลอกนะครับหลบนะครับ ถ้าตรงกรอบน่าจะเป็นประตูนะครับแต่มันไม่ตรงกรอบนะครับ เอาละครับ ตอนนี้สีถ้อยนะครับจะได้เตะขึ้นมานะครับจาก เส้นประตูนะครับโดยหมายเลข4นะครับ ครับเท้าหนักเหมือนกันนะครับเอาละครับว่าไงนี่นะครับท่าทางเหมือนนะ นักฟุตบอลเอาเลยนี่นะ โอ้โหตวัดนะครับออกหลังไปนะครับตอนนี้นะครับท่านผอนะครับ นั่งไม่ติดแล้วนะครับ เอาละครับหมายเลข8หมายเลข8โยนขึ้นมาโยนขึ้นมาว่าไงผ่านไหมไม่ผ่านหมายเลข7นะครับสกัดออกข้างไปบ้านเราจะได้ทุ่ม โดยหมายเลข11นะครับ ทุ่มเข้ามาหมายเลข9นะครับไม่ผ่านลูกนี้ยังนะครับหมายเลข2สกัดออกมาไปแล้วครับลูกนี้หมายเลข19โยนกลับมาให้หมายเลข11ผ่านไหมลูกนี้ไม่ผ่านหมายเลข4นะครับของสีถ้อยนะครับ เอาละครับบ้านเรายังได้ทุ่มเอาละครับผลัดกันมาแล้วครับตอนนี้ บ้านเราจะได้ทุ่มโดยหมายเลข5นะครับโอ้โหผู้หญิงเหมือนกันนะครับ เจอกันในสนามครับ
ขอโทษขอโทษ
เอาละครับลูกนี้ทุ่มไปหมายเลข7ยังสกัดออกไปได้นะครับ เป็นลูกทุ่มของบ้านเรานะครับ เอาละครับคู่นี้นะครับ มันมากนะครับใครนะครับจะพลาดก่อนนะครับ หรือจะต้อง ถึงดีกาอีกครั้งนะครับ เวลายังอีกยาวไกลนะครับเอาละครับทุ่มมาโดยหมายเลข5ทุ่มไปว่าไงทุ่มไปลูกนี้ ลูกนี้ยังได้เตะมุมนะครับ เอาละครับบ้านเราจะได้เตะมุมนะครับ เอาละครับว่าไงโยนไป ผ่านหน้าประตูไปโอ้โหกระโดดเข่าไม่ถึงนะครับถ้าใช้หัวน่าจะ มีลุ้นนะครับ เอาละครับตอนนี้ผลัดกันบุกนะครับระหว่างบ้านเรากับสีถ้อยนะครับ ดูนะครับยังไม่มีประตูเกิดขึ้นนะครับยังอยู่ที่0 ประตูต่อ 0นะครับ เอาละครับวันนี้นะครับกองเชียร์ของบ้านเราและสีถ้อยนะครับเต็มสนามเลยนะครับ เอาละครับหมายเลข4ลูกนี้ เตะไม่ขึ้นนะครับแต่ยังหมายเลข2ลูกนี้ว่าไง ยังได้หมายเลข2ตะวันให้หมายเลข10หมายเลข10กระดกให้หมายเลข9หมายเลข9บังบอลล็อกหนึ่งไม่ผ่านเจ้าตัวเล็กโอ้โหลูกนี้ว่าไงกรรมการยังให้นะครับ ยังว่าไม่เป็นไรนะครับเบียดบังกันครับตัวเล็กกับตัวใหญ่นะครับเอาละครับหมายเลข9เอาละครับว่าไงตัวเล็กเอาไม่ตะวัดอยู่เอาละหมายเลข9เจอหมายเลข5ลูกนี้สูสีกันนะครับ ผู้หญิงเจอผู้หญิงเอาละครับหมายเลข2ยังได้บอลถูกหมายเลข19สกัดออกไป ดูนะครับทีมไหนจะได้เฮก่อนนะครับลูกนี้ยังสกัดออกไป ได้ทุ่มมาโดยหมายเลข2นะครับ เอาละครับทุ่มมาแล้ว ทุ่มมาแล้วยัง หมายเลข8เอาแล้วครับโอ้โห หุ่นหมายเอาแล้วครับลูกนี้ว่าไงโอ้โห ลูกนี้นะครับยังสกัดออกไปได้นะครับโดยหมายเลข4นะครับโอ้โหลูกนี้คืนหลังเกือบพลาดนะครับ เอาละครับ บ้านเราจะได้ทุ่มนะครับ โดยหมายเลข19นะครับ หมายเลข19พีรพัฒน์หลวงยศนะครับจะได้ทุ่มเข้ามา เอาละครับทุ่มเข้ามา ไม่ผ่านหมายเลข7โมงออกไปลูกนี้หมายเลข5ว่าไงลูกนี้ยังไม่ผ่านสกัดออกไปนะครับหมายเลข4สกัดออกหลังไปนะครับ เอาละครับ ตอนนี้บ้านเรานะครับครองบอลได้เยอะกว่านะครับ แต่จะผ่านกองหลังสีถ้อยหรือเปล่านะครับต้องถามหมายเลข2และหมายเลข4จะยอมหรือไม่นะครับ เอาละครับตอนนี้โค้ชทั้งสองทีมนะครับ ไม่อยู่นิ่งแล้วนะครับทั้งกองเชียร์และ โค้ชนะครับ เอาละครับ เอาละครับโยนมาว่าไงลูกนี้ใช้มือนะครับโดนมือนะครับลูกนี้แฮนด์บอลนะครับ เอาละครับ สีถ้อยจะได้เตะขึ้นมาเล่นนะครับ โดยหมายเลข4นะครับ เอาละครับ ไม่ใช่จุดโทษนะครับไม่ใช่จุดโทษมาแล้วครับเอาละครับยังได้หมายเลข2โอ้โหนะครับมองไปหมายเลข7หมายเลข7ว่าไงตะวันยิงไหมลูกนี้ลูกหมายเลข5สกัดออกไปเป็นลูกเตะจากมุมนะครับ เอาละครับ มองไปฝั่งนี้ก็ไม่ค่อยเห็นนะครับ เอาละครับหมายเลข7จะได้เตะมุมเข้าไปนะครับสังเกตว่า จะได้ลุ้นหรือเปล่า ลูกนี้ว่าไง ว่าไง ยังนะครับยังผู้รักษาประตูโอ้โหเต็มประตูเลยนะครับ เอาลูกนี้ยังนะครับหมายเลข7โอ้โหสกัดออกไปนะครับ สงสัยครับกลัวนะครับท่านผอ.นารากลัวหัวใจวายนะครับ โอ้โหนะครับ เอาละครับผอ.ทั้งสองโรงเรียนนะครับโอ้โหต้องหายาดมละมั้งนะครับ เอาละครับสีถ้อยได้ทุ่มมาเลยหมายเลข7เอาละครับให้ไปว่าไงหมายเลข8ยังสกัดหมายเลข11โอ้โหนะครับยิ่งกว่าเชียร์มวยอีกนะครับ เอาละครับไม่ไหวแล้วครับอยู่ในบาลามไม่ไหวนะครับออกไปแล้วครับนะครับลูกนี้ออกหลังไปนะครับ สังเกตได้นะครับสีถ้อยนะครับ ทั้งทีมนะครับโอ้โหสีแสบสันเหลือเกินนะครับเสื้อนะครับ ถ้ามันเหลือยังไงก็โยนมาทาง คนภาคบ้างนะครับสีสันนะครับตอนนี้บ้านเรายังได้นะครับเอาแล้วครับ กระดกไปลูกนี้โอ้โหหมายเลข2สกัดมาหมายเลข7ตรงนี้ไม่ผ่านหมายเลข5เอาละครับลูกนี้เอาละครับคุกคิงกันอยู่หมายเลข7จิ้มบอล โดนหมายเลข5สกัดออกไปนะครับ นะครับ ตอนนี้นะครับ คุณผู้สะอาดมณีพรมนะครับบริจาคมาอีก500 บาทนะครับ ผู้จัดการร้านโต๊ะเง็กเคียวนะครับอีก500 บาทขอขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้นะครับ เอามาดูบอลกันต่อนะครับตอนนี้สาดยาวขึ้นมาเอาละครับลูกนี้ว่าไงว่าไงออกไหนออกข้างไปนะครับเอาละครับสีถ้อยจะได้ทุ่ม สีถ้อยจะได้ทุ่มโดยหมายเลข2เอาละครับเลข2ทุ่มขึ้นมาแล้วครับว่าไงหมายเลข9หมายเลข7ตวัดมาไม่มีอะไรออกหลังไปนะครับ บ้านเราจะได้เตะขึ้นมานะครับ ตอนนี้นะครับวอลเลย์บอลก็มีการชิงชนะเลิศระหว่างโรงเรียน แม่ใจนะครับ พบกับโรงเรียนบ้านไร่อ้อยนะครับ เอาละครับตอนนี้ เตะขึ้นมานะครับวางบอลยังไม่นิ่งนะครับเอาละครับขยับใหม่นะครับเอาละครับหมายเลข8ของบ้านเรานะครับจะได้เตะขึ้นมานะครับ ว่าไงว่าไงโยนมาแล้ว ผ่านไหมไม่ผ่านหมายเลข7นะครับเอาแล้วหมายเลข9หมายเลข9หมายเลข9เจอลูกหมายเลข19ว่าไง เอาละครับเอาละครับโดนสกัดโดนไฟ เอาละครับสีถ้อยไอ้บ้านเรามาแล้วไม่ผ่านเอ้ยวืดไหมวืดไหมเอาละครับยังวืดไปแล้วหมายเลข7ประวัติมาหมายเลข11ให้หมายเลข9ลูกนี้โอ้โหแปรบอลไม่ตรงกรอบนะครับ เอาละครับดูนะครับ นะครับสำหรับครึ่งแรกนะครับก็ ยังไม่หมดเวลานะครับยังอยู่ที่0-0นะครับ เอาหมายเลข8โยนขึ้นมา เอาละครับหมายเลข2ลูกนี้ว่าไงหมายเลข2หมายเลข4สกัดออกไปนะครับโอ้สีถ้อยนะครับ ขอทัดบอลนะครับลูกนี้ สีถ้อยยังได้ทุ่มนะครับสีถ้อยได้ทุ่มนะครับลูกนี้ บอลมาแล้วนะครับไม่ต้องวิ่งไปเก็บเอาละครับเตะเอาไปอีกแล้ว สุดท้ายก็ต้องวิ่งไปเก็บอยู่ดีนะครับ เอาละครับ สีถ้อยจะได้ทุ่มนะครับโดยหมายเลข2หมายเลข2ทุ่มมาแล้วครับ เอาละครับให้หมายเลข7ลูกนี้หมายเลข10ยังได้สีถ้อยสีถ้อยลูกหนึ่ง ได้ไหมไม่ผ่านหมายเลข8หมายเลข8ยัง เตะนะครับลูกนี้ลูกปิ้นออกข้างไปนะครับเอาละครับ สีถ้อยจะได้ทุ่มนะครับ เอาละครับหมายเลข7จะได้ทุ่มเข้ามาแล้วครับเอาละครับ ทุ่มเข้ามาแล้วหมายเลข9ตะวันลูกนี้ หมายเลข8จะสกัดออกมาลูกนี้ว่าไงเอาไหมโดนไหมเอาไหมไม่ไหมไม่ได้นะครับหมายเลข ยังไม่ได้ยิงยังไม่ได้ยิงลูกนี้เอาครับหมายเลข11ให้หมายเลข13เอาละครับโอ้โหสไลด์ไปลูกนี้หมายเลข8โยนมา ลูกนี้ว่าไง ว่าไงปล่อยออกหลังไปนะครับไม่มีอะไรครับ เอาละครับหมายเลข4เซนเตอร์ฮาล์ฟนะครับของสีถ้อยนะครับ จะได้โยนขึ้นมานะครับว่าไงโยนมาแล้วครับ ลูกนี้ว่าไงเอาละครับโดนมาเราออกไปนะครับ เอาละครับสีถ้อยจะได้ทุ่ม โดยหมายเลข11ให้อะไรหมายเลข7นะครับไป ไม่ผ่านนะครับลูกนี้เอาละครับหมายเลข2เอาละครับยังได้ ผ่านบอลเข้าไปผ่านไม่ผ่านไหลหมายเลข5นะครับโอ้โห เอาละครับหมายเลข7ยังได้ลูกนี้ ออกไปนะครับ ว่าเราจะได้ทุ่ม ครับลูกนี้ คู่นี้นะครับสูสีนะครับ ไม่รู้จะออกฝ่ายไหนนะครับ เอาละครับ อยากรู้ว่าผอ.นาราตอนนี้มีนักกีฬาบาดเจ็บนะครับ ตอนนี้อยากรู้ว่านะครับผอ.นาราจะอัดฉีดนะครับ ลูกเท่าไหร่ครับ พอนาราจะอัดฉีดสีถ้อยหรือเปล่าครับ พอตุ๋ยก็จะอัดฉีดบ้านเรานะครับมากระซิบกระซาบที่ ประสบได้นะครับตอนนี้นะครับ บาดเจ็บนะครับออกนอกสนามก่อนนะครับตอนนี้เล่นได้เลยนะครับ นะครับ ออกมานอกสนามแล้วนะครับ เล่นได้นะครับ เอาละครับว่าไง ตูมาแล้วลูกนี้โอ้โหออกข้างไปนะครับเอาละครับลงสนามไม่ได้นะครับหมายเลข11บาดเจ็บเมื่อกี้นะครับ กรรมการอนุญาตให้ลงสนามแล้ว เอาละครับสีท่อ บ้านเราจะได้ทุ่มนะครับโดยหมายเลข5นะครับ และแล้วเสียงนกหวีดจากกรรมการ ก็หมดครึ่งแรกยังเสมอกันอยู่ที่0-0นะครับ ก็ได้ ฟังเพลงจาก สุภาพมิวสิกนะครับติดต่อได้นะครับ
เดี๋ยวเรามาดูครึ่งหลังต่อคลิปหน้าครับผมเสมอกันอยู่ 0-0 ครับ
ราคาเป็นกันเองนะครับ 100ก็ไป 200ก็ไปนะครับ
สีถ้อยครับบ้านเราครับผม
จะหัวโต